หนึ่งสองสามดูน้าแมวครับ เริ่มแล้วนะครับเช็ดกล้องก่อนครับกล้องไม่ใสเลย ปึ๊บมาแล้วความหล่อ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องอะไรครับน้าแมว
โอเคครับ
วันนี้หมวกแดงเสื้อแดงไหนโชว์ดิโชว์ก่อนดิ
bianchi
วันนี้คุณมีเทคมี อะไร ทัชมันอะไรอะทัชเราต้องแรงแรงแบบนี้ด้วยอะแรงแรงแดงแดงอะ
มันต้องแรง
ทัชอะไรอ่ะคุณทัชอะไรอยู่ คุณทัชอะไรอยู่ตอนนี้คุณทัช
ๆมันต้องแรงๆไว้
เดี๋ยว แรงอะไรฮะแรงอะไร คันนี้ไซส์47นะฮะ น้าแมวสูงเท่าไหร่167 68คนนี้รู้สึกจะ165เขาบอก
167
เขา request มาเลยโอ้โหแม่งถือมีดกูกลัวแล้วครับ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 ขอโทษครับขอโทษครับ น้าแมวครับขอโทษครับ
โอเคครับ
เราเปิดเป็น private หรือเปล่าหรือเปิดอีกแล้วเปิดเป็น private แน่เลย ไม่มีใครดูเพราะเราเปิดเป็น private ทุกที นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้าแมวขอโทษที ขอแก้ไขก่อนครับ
ไมตรี คุณนี่แม่งสับสนที่ไหนเลยนะ
วันนี้รู้สึก
ฮะ
<laughs> วันนี้มึนแต่เช้าเลยครับทำท่อเมากาวอยู่เนี่ยครับ
นี่คุยใครวะเนี่ย
ลูกปืนอะไรเนี่ย อ๋อมาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้เราก็จะเปิดวันนี้เรามารีวิวนะครับจากร้าน OKK Bike นะครับ OKK Bike นะครับ เราจะมารีวิวตัว bianchi Oltre XR3 ตัวนี้เป็นไซส์ 47 ตามสเปคนะครับ สี 1D ก็คือสีเขียวซิเลเต้นะครับ
เขาบอกว่าดุ
อะไรดุ
ตัวนี้ดุ จริงไหม
ไม่รู้ครับคุณใช้เดี๋ยวผมก็ต้องเงียนใช้ด้วยนะครับ ทำไมของเยอะจังครับ เรามาดูในกล่องนะครับตอนนี้ก็จะเป็น bianchi Oltre XR3 เป็นรถ Complete ซึ่ง ติดมาเป็นชุดเกียร์ Shimano 105 Full Set เลยนะครับ ซึ่งราคาปกติขายอยู่ 85,000 บาทนะฮะ เดือน กรกฎาคมนะฮะ เดือน 7 เรามีโปรโมชั่น bianchi Oltre ลดอยู่ 69,900 บาทนะครับ ลดไปที 15,000 เลย ซึ่งศูนย์ มี ให้ทำเป็นราคา discount ให้กับลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นแท่นใช่ไหมครับ ตอนนี้รออะไรครับ เรามานั่งเปลี่ยนมุมกันนะฮะดูรถน้าแมวเขาแกะไป ซึ่งเราจะมารีวิวทีละอย่างนะว่าเฟรมตัวนี้มีอะไรดี ซึ่งจริงๆแล้วประวัติของ Bianchi Oltre เนี่ย จะออกมาในปีตอนที่ TCA เขาทำก็จะ น่าจะปี 0607 นะฮะน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ โทษที น่าจะปี 1112 นะ ในรุ่นแรกๆ ซึ่งเป็น XR นะครับ ในตอนนั้นก็จะมี 0102 อะไรประมาณนี้ก็จะมีพวกรถตระกูลคาร์บอนในหลายๆ รุ่น Bianchi เนี่ยเขาจะแบ่งคลาสเป็น C2C อย่างเช่น Bianchi Reno Bianchi ตัว Infinito ก็จะอยู่ในกลุ่มของ C2C คือ Cross to Cross นะครับ แล้วก็ จะมาเป็น Bianchi ตัว B4P ก็คือ Born for Performance ซึ่งจะอยู่ในกลุ่มที่เกิดมาเพื่อแข่งอย่างเช่น Sempre แล้วก็พวก Faccia Celeste พวก FG Light ตัวนั้นก็จะเป็น B4P นะครับ แล้วส่วนตระกูลที่จะทำให้ เน้นมาเป็นลักษณะรถแข่ง แต่ว่าได้ความ สบายเข้ามาก็จะอยู่ในตระกูล Hawk ซึ่ง Bianchi XR ก็จะเป็นรุ่นแรก ๆ ที่ทำให้เกิดมาเป็นอยู่ในตระกูล ตัว Hawk นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเขาให้ออกมาเนี่ยก็จะมีออกมาแรก ๆ ก็จะเป็น XR ธรรมดาเป็นสีทั่วไปนะออกมามีหลายสี สีดำสีเขียวสีอะไรเงี้ย เป็นที่นิยมในตลาดในณตอนนั้นซึ่งมีทริปให้เราสามารถใช้ในการ ออกทริปได้ซื้อจักรยานมีทริปไปเจอเพื่อนปะ เขียวนะฮะ สีเขียวมิ้นท์ซะด้วย ก็มาเจอกันเขาก็เลยพัฒนาเป็นรุ่น XR2 ต่อมานะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นยุคหลังๆของ TCA แล้วที่เขาทำไว้ คุณคเนศก็ได้พัฒนากลุ่มตลาด Bianchi ถึงจุด top สุดในยุคนั้น ซึ่ง คนที่จะมาขี่เนี่ยหลากหลายมาก ตั้งแต่เรโนเน่อลูอินฟินิโตเซมเป้โหหลากหลายมาก แล้วก็ในยุคนั้นก็จะเป็นยุค ซึ่งมาคนที่จะมา top สุด ก็จะมีตัวท็อปอลูอย่างเช่น FG Light อยู่ในตระกูลของ B4P นะครับ แล้วก็ Faccia Celeste ในยุคนั้นผมก็มีหลายตัว แล้วก็มีตัวสี แปลกๆ อย่างเช่นอยู่ในตระกูลของ 1885 ก็จะเป็นสีแท็กซี่ มันก็จะเป็นเหลืองๆ น้ำเงินเขียวๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ตัว 1885 สีเขียว Celeste เลย ก็จะเป็น รถอีกตัวหนึ่งที่จะมีท่อบนจะเขียนว่า 11 1885 แล้วก็ออกมาหลายสีมากในยุคนั้นซึ่งอยู่ในตระกูลของอลูมิเนียม ผมก็จะมันก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นสีขาวดำเขียว จะเป็นตัวเฟรมคาร์บอนซึ่งผลิตในจีนในยุคนั้น ก็จะเป็นรุ่นแรก ๆ ของเฟรมคาร์บอนซึ่งผมเคยขี่เหมือนกันตัวนั้น ก็ ยุคนั้นก็จะมีตั้งแต่ยุคอลูกับคาร์บอนผสมกันนะฮะมันยัง อยู่ ในตลาดอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขันให้ครับ จับให้ ทีนี้เรามาเล่าต่อนะครับ อย่าง Bianchi Celeste เองเนี่ยเขาก็ยังคงเอกลักษณ์ของสีอยู่ ให้กับตัว Bianchi เอง แล้วก็ประวัติต่อมาเนี่ย ซึ่ง ในยุคนั้นเขาก็ ทำเป็น XR2 แล้ว ก็จะมีเป็น XR2 เนี่ยกับ XR เนี่ยเป็น frameset ซึ่งเกิดจากการที่เราต้องสั่งประกอบนะครับ แล้วก็ ตัว รถ complete เนี่ยเขายังไม่ได้ทำออกมา ตอนหลังมาเนี่ย XR2 เขาได้ ทำออกมา เขาก็เลยทำเป็น XR1 ซึ่งเป็นรถ complete ในยุคนั้นนะฮะ ก็ออกมาก็จะเป็น เรียกง่ายๆว่าถ้ามันมี XR1 เนี่ยก็จะเป็นรถ complete ซึ่งจะเหมือนเปรียบเทียบกับตัวนี้ก็คือเขาทำตลาดออกมาเป็น XR4 ซึ่งเป็นรุ่นท็อปเบรกเนี่ยจะเป็น direct mount เป็น frameset นะครับ รุ่น XRT เนี่ยก็เลยทำออกมาเป็นรถ complete bike ซึ่งเบรกเนี่ยใช้เป็นแบบเบรก rim brake แบบ single pivot ก็คือยึดแกนกลางเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างเช่นแบบนี้ ซึ่งใน XR2 เนี่ยจะเป็น 2 จุดในเป็นเขาเรียกว่า direct mount เป็นยึดแบบนี้นะครับ ก็เลยจะให้มาดูว่าความแตกต่างเนี่ย โดยหลักแล้วเฟรมองศาอะไรต่างๆ ก็แทบจะเหมือนกันก็คืออยู่ในตระกูล Hawg นะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่า เฟรมจะเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับ ซึ่งในรถเนี่ยตัวเนี้ย ที่ติดมาอย่างเช่น ตัว stem ก็จะเป็นรุ่นแบบทรงของ reporto course ทรงที่เนี่ยจะออกมาเหมือนกับ เฟรมพวกหัวหักๆอย่างเช่นของพวก ของ FSA ที่องศาเยอะๆ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้องศากดมากนะครับ แล้วก็แฮนด์ก็จะให้มาเป็นแบบทรงอลูมิเนียมเป็น aero นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับชุดแต่งของตัวของเนโนเน่เอง ซึ่งเนโนเน่เนี่ยจะให้มาเป็นอลู reporto course แบบกลมแฮนด์แบบกลมนะครับ วันนี้มือผมเหนียวไปหมดเลยทากาว เดี๋ยวต่อก่อน แล้วก็ มาต่อด้วย หลังอานนะครับ ซึ่ง Bianchi Oltre เนี่ยหลังอานเนี่ยเขาตัว XR3 เนี่ย เขาจะไม่ได้เป็นแบบเบานะครับ เขาก็จะเป็นยึดแบบนั้น แบบนี้ฮะ ตัวนี้ ซึ่งมันจะใช้น็อต 3-4 ชิ้นประกบกัน เดี๋ยวเรามาดูครับมันไม่นั่นเห็นไหมฮะ คือหลังอานเขาจะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นตัวพวก XR2 XR4 เนี่ย หลังอานเขาจะยึดคนละแบบ ซึ่งมันจะลดน้ำหนัก ของตัว Oltre เอง ล้อ Oltre เนี่ย รุ่นใหม่อย่าง XR4 กับ XRT เนี่ยก็จะมี CV เข้ามาก็คือ นี่ฮะ Counterwear ก็จะเป็นตัวรับการแรงสั่นสะเทือนของเฟรมนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีของทาง Bianchi เองซึ่งเป็นชื่อของเขานะครับเขาก็เลยเรียกว่า CV เกี่ยวซิเลเต้นะครับก็ วันนี้เราขึ้นแท่นเป็น Bianchi เลย3ตัวนะครับก็ มีลูกค้ามาสั่งประกอบวันนี้ลูกค้าจะมารับเป็นไซส์47นะครับก็ยังไม่มาเลยนัดเรามาแล้ว บ่าย 2:30ก็รอนะครับจนบ่าย 3แล้ว ก็รอแล้วรอเล่าก็ขอให้ภาวนามานะครับ เพราะว่าอยากขายครับอยากขายพ่อค้าอยากขายซึ่งเฟรมตัวเนี้ยตอนนี้ตัวหน้าสุดที่น้าแมวกำลังประกอบจะเป็นไซส์47นะครับส่วนข้างหลังเนี่ย เป็นไซส์50ซึ่ง dimension ใน geometry เนี่ย ต่างกันนิดหน่อยครับเดี๋ยวเรามาดู top tube ของ47เนี่ยเขาจะยาวกว่านิดหน่อยแต่ว่า ท่อนั่งเขาจะ47ส่วน ก็จะ ท่อนั่งก็จะ50 top tube ก็จะยาวกว่าอีกนิดหน่อย top tube ของ51ตัวไซส์50มันจะอยู่ประมาณ 51.8 นะครับ ส่วนไซส์47เนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดกันผมก็ลืมแล้วไม่ได้ดูของ geometry นานแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดก่อนขออนุญาตจะได้รู้ไปด้วยกันนะครับซึ่งตัวไซส์47เองเนี่ย top tube เขาจะอยู่ไซส์5อยู่ที่ 50.5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันปึ๊บ นี่ อยู่ที่ 50.5 นะครับ นี่ 50.5 เลยดูกึ่งกลางแล้วก็ ส่วนท่อนั่งนะครับก็จะอยู่ราวๆ4โอ้เตี้ยมากเลยอ่ะอยู่43นะครับไซส์47วัดจริงคือ43นะเดี๋ยวเรามาวัดไซส์50กัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยนายช่างของผมได้ทดสอบขี่นะครับ ก็เป็นบุญของไข่ข้าน้อยแล้ว ท่อนั่งโอ้ไม่ได้ต่างนะครับ50เนี่ยอยู่แค่ 44.5 นะแมว ถือว่าสุดยอดเลยนะครับไม่ได้ออยเตนี่ ท่อนั่งเขาไม่ได้ ทำสูงแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดเอาให้ตรงๆเลย วัดจริงๆก็คือไซส์50เนี่ยอยู่ที่45เซนนะครับ นี่ฮะเห็นนะฮะตัวเบียงตัวออยเต XR3 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ นิวครับ นิวโทรมา 2 เครื่องเลยรู้มาก
ตื้อหวยตื้อหวย
ครับ เป็นดีไซน์ เป็นอิตาลีดีไซน์นะครับ แล้วก็มี UCI รับรองของเฟรมด้วยนะครับ ส่วนเฟรม complete เนี่ยก็จะมีตัวเขี้ยวหมานะครับ บางสมัยก่อนเขาเรียกก็คือตัวกันโซ่ตกที่ติดมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Bianchi ที่ติดมาให้นะครับ นี่ฮะคาร์บอนเนี่ยเห็นไหมเขาจะเขียน monocoque 3D ก็จะเป็นเทคโนโลยีของคาร์บอนเขาก็จะเรียกว่าคาร์บอน T monocoque 3D นะครับ ก็เป็น Bianchi Engineering ของเขา ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของเขาเองนะเขาก็จะตั้งอะไรก็ได้ก็เป็นเรื่องของเขานะฮะ Counter Vans ก็คือ Vibration Cancelling นะครับ Composite เทคโนโลยีก็คือเป็นการลดแรงสั่นสะเทือนของเฟรมนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีของทาง Bianchi เขาเองก็เขา กล่าวไว้ว่าเทคโนโลยีของเขาแบบนั้น ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็คือนกเฟนิกซ์ซึ่งถือมงกุฎไว้บนหัวของนกเฟนิกซ์เองนะครับ โอ้โห โทรมาทุกกระขณะ คุณจะทำอะไรก็ทำเลยครับ โทรมาจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะให้พ่อค้าบ่นนะครับเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวัดนะครับ ไซส์ 47 เนี่ย วัดจริง จะอยู่เท่าไหร่ อยู่ที่ 42 เซนเลยนะครับ ถือว่าเตี้ยมากนะฮะ โอ้โห my god ของดีก็แบบนี้แหละครับ 47 วัดได้ 42 ซึ่งเห็นไหมชุดของ ออยเตเองเขาก็จะให้มาเป็น Shimano R7000 เป็นแบบ groupset นะครับ ในตอนติดตั้งมาเนี่ยเบรกหน้าเขาไม่ได้ใส่เพราะว่าเขาหมุนตะเกียบมาเขาก็กลัวว่า เบรกจะไปถูเฟรมเป็นรอยนะครับ เนี่ยโดยสีที่เขาเป็นสีเงาเองก็สวยมาก นะฮะ เอกลักษณ์ของท่อนั่งเขาจะมีความพิเศษของเขาเอง ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ 47 นะครับเนี่ยฮะ มีดูด้านหนึ่งเป็น 4 ด้านหนึ่งเป็น 7 นะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่แกะ ตอนนี้น้าแมวกำลังไล่ ส่วนขาจานเนี่ยสเปคนะครับ ก็คือ 170 52 36 นะครับ สเปคถือว่าให้มา สำหรับ เฉพาะเลยให้มารุนแรงมาก เป็นแบบ semi นะครับ ยังไม่ คือถ้าเป็น 50 34 เนี่ยเขาเรียกว่า compact ส่วน 52 36 ก็จะเป็น semi แล้วก็ส่วน 53 39 ก็เป็น standard นะครับ ซึ่งขาจานให้มาแบบเนี้ยก็ถือว่าให้มาเฉพาะให้มากับกลุ่มที่พร้อมที่จะซิ่งเกิดมาเพื่อซิ่งแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าให้มาเป็น 50 นี่ก็จะก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าจะแรงไม่แรงนะเขากลัวรถ compact ไม่แรงนะ ก็ให้มาเป็น semi ไปเลย เอกลักษณ์ของทาง Bianchi อีกตัวหนึ่งก็คือ chainstay หลังนะครับ ซึ่งเขาให้มาเป็นด้านล่าง chainstay ล่างแบบ ทรงลวดเรียวสวยงามมาก แล้วก็มีขนาดใหญ่ กว่า ตัว ท่อนอนบนนะครับ ซึ่ง top ทุไอตัว chainstay บนนะฮะจะเล็กกว่าแบบเนี้ย เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นทรงเรียวๆตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็จะเป็นเรียวแบบนี้เลย นะครับ ล้อเนี่ยเรามาต่อที่ล้อเขาก็จะเป็น ล้อ fulcrum นะครับ racing sport นะครับ จะไม่อยู่ในกลุ่มของ Racing 3 Racing 5 นะฮะก็จะล่างกว่าแล้วก็น้ำหนักก็จะเยอะ คือถ้าบางคนไม่ชอบล้อตัวนี้ก็สามารถที่จะ turn แล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อคาร์บอนได้นะครับ ก็มีลูกค้าหลายๆ เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเต็มคันก็แบบนี้ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปลงให้ดูอีกทีนะครับ โดยหลักแล้วก็ สีเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขามากเลยนะครับ นี่ครับจะมี serial หมดเลย ตัวนี้เป็น Make in ไต้หวันนะครับ ไม่ได้เป็นทำงานทำที่เวียดนามอย่างตัวอื่นๆของทาง Bianchi ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายๆโรงงานก็ได้ย้ายโรงงานไปที่เวียดนามแล้ว แล้วก็จีน แล้วก็ไต้หวัน ซึ่งตัวนี้ยังเป็นตัว ในระดับคลาสบนก็ได้เลือกการผลิต ในการทำงานที่โรงงานไต้หวันนะครับ นี่ครับเราก็มาดูกันรอบๆเนื้องานนะฮะสวยงามมากแล้วก็สีเป็นสีเขียวซิเลเต้แบบเงานะครับ นะฮะดูเบื่อยังครับ ถ้าเบื่อแล้วผมจะได้หยุดรีวิว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละ
เปิดให้เขาดูแล้วถามว่าเบื่อยังมีนี่อีกเว้ย
อ๋อเหรอ เราก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว อยากรู้ว่าอยากถามอะไรก็ถามเข้ามานะ
ถามกันมา
ผมก็จะได้ตอบให้ตรงประเด็น ก็สเปคเมื่อกี้เราย้ำไปอีกทีนะฮะ ก็ขาจานเขาให้ติดมาเป็น170 52 36 ส่วนตีนผีเนี่ยเขาให้มาเป็นตีนผีแบบขา G ตัวนี้น่าจะเป็น GS นะฮะ แบบยาว แล้วก็เฟืองก็ให้มาเป็น 11 28 นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขาจาน ตัวนี้น่าจะเป็น SS นะ ไม่ได้ยาว โทษที น่าจะเป็นแบบกลางธรรมดาทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เป็นแบบ SS ถ้าเป็น GS จะยาวกว่านี้นะครับ ก็สรุปว่าเป็นตีนผีขากลางทั่วไปนะครับ เป็น SS ถ้าเป็น GS ของทาง Shimano ก็จะยาวกว่านี้อีก เฟืองเขาให้มาเป็น 11 28 นะครับ โดยหลักแล้วก็ประมาณนี้ ส่วนน้ำหนักเนี่ย เรายังไม่ได้ชั่งนะฮะ เพราะว่ารถ complete วันนั้นก็ยังไม่ได้ชั่งสเปคเหมือนกันก็เดี๋ยวผมมาสรุปให้ตอนถ่ายรูปรถ complete ทั้งคันพร้อมกับน้ำหนักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงสเปคให้ว่า เขาให้มาเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูเป็นรูปภาพอีกทีนะครับ ก็โดยหลักแล้วก็ประมาณนี้ <coughs> เนี่ยสเต็มก็จะสวยงามมากเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย นะครับ ก็ฝากลูกค้านะครับใครชอบ สีเขียว Celeste ก็ฝากพิจารณาไว้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งทาง บริษัท Bianchi Thailand ตอนนี้ก็ได้มานำมาโปรโมชั่นตั้งแต่รุ่น Renone Magma Area แล้วก็ Oite นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบตัว Oite เพียงแค่นี้นะครับ เนี่ยผมจะมารีวิวตัว Area รุ่น 105 เหมือนกันให้ดูอีกทีซึ่งเขาโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวราคาเราไปดูกับอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่า เขาจะ อ้าวสวัสดีครับน้องนิวกี้คุณโทรมาหลายรอบเนี่ยผมกำลังไลฟ์สดเนี่ยสวัสดีครับน้องนิว น้องนิวครับน้องนิว มีอะไรครับพิมพ์มาได้เลย มีอะไรทำไมถึงโทรมาจะได้มีเพื่อนคุย ตะกี้โทรมาทำไมอะนิว นิวครับน้าแมวคุยกับน้องนิวหน่อยดิน้องนิวไม่ตอบครับ ชวนมา อินเตอร์คอมกัน สับแว้นสับโบราณนะไม่เนี่ยเราบอกอินเตอร์คอมเนี่ย <laughs> คนละยุคก็เรียกว่าอะไรเรียกมาไลฟ์พร้อมกันนะฮะไลฟ์พร้อมกันโทษทีฮะใช่
Conversation
conversation เหรอโอ้ย
ใช่ไหม
คุณ
Conference
conference เหรอโอ้โห
Conference
เราไม่ได้ประชุมนี่เรานั่งเฮฮา
มันก็เหมือนอ่ะ
ฮะ เหมือนเหรอ
เออ
วันนี้นะเมื่อวานนี่คุณออกคลิปนี่มีคนบอกว่าคุณทำหน้าดุนะเมื่อวานรถเราประกอบรถอะไรลืมไป เรโนเน่
ในโรเน่
ใช่เหรอ ใช่ใช่ไหม ตอนนี้นะแมวกำลังประกอบชุดรางเบาะนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะงำไปอยู่งำไปเรื่อย
กำลังทำอยู่
งำว่า ไม่รู้จะเสร็จเปล่าฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ๋อสวัสดีครับพี่เดี๋ยวผมไปเอาล้อให้ครับ ก็ฝากสวัสดีไว้แค่นี้นะครับจากร้าน OKK Bike นะครับเรารีวิวตัว Bianchi Oite ใครสนใจนะก็สามารถติดต่อที่ร้านได้ OKK Bike นะครับ LINE ID OKKBIKE เบอร์โทรศัพท์ 0840264470 นะครับ ฝากสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ขายได้แม้กระทั่งอยู่กลางสนาม
เอา bye bye สิครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีด้วยครับ คุณเรียกลูกค้าหน่อยครับเรี
สวัสดีครับผู้อุปถัมภ์
ยกลูกค้าหน่อยครับคุณไม่เรียกลูกค้าจะมาหรอครับ สวัสดีครับ